มีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ต้องถือว่าเราหลุดออกจากเส้นที่ควรจะเป็น
วังวนของความเป็น
อ่า
sex and drug and ความเป็น
ยาต่าง
rock and roll
Rock and Roll
ๆค่ะ
ใช่ครับ คือผมไปบ้าพวกศิลปินต่างประเทศเยอะไปหน่อยไปหลงไหลในอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ
Sex Drug Rock and Roll เนี่ยก็เรียกว่าเกือบตาย เกือบเอาชีวิตไม่รอดทีเดียวนะครับพี่
อืม
เกือบตายตอนนั้นเสียหายไปหมดนะครับ ทั้งครอบครัวทั้งบริษัทเทปทั้งอะไรทุกๆอย่างที่มีความเกี่ยวพันกับเรา เราก็หลงลืมไปหมดครับ
ซึ่งในตอนนั้นเองก็ถึงขั้นต้องใหญ่
ตอนนั้นผมไม่สนใจอะไรเลย ผม
เราหลุดเลยไหมตอนนั้น
หลุดตอนนั้นหลุดโลกไปหมดเลย ปาร์ตี้กันไม่ได้หลับได้นอนเป็นอาทิตย์เราก็ไม่ได้สนใจใครเลย
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้สนใจลูกสนใจอะไร เรารักสนุกอย่างเดียว แล้วก็สร้างงานเพลง แค่ร้องเพลงอย่างเดียวก็พอ
ซึ่งตอนนั้นไม่มีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ผิด
มีสิ <laughs> รู้ว่าผิดแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเอาไม่อยู่ นะตอนนั้นทำชุด
อ๋อ
Love Song อ่ะพี่ฉอดครับ
ค่ะ
ผมมีทั้งความชอกช้ำมีทั้งความโอ้โหเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง น่าจะจบชีวิตแค่นี้แล้วปาร์ตี้เยอะเรื่องเซ็กเรื่อง drug เรื่อง rock and roll นี่เต็มรูปแบบ แล้วก็ครอบครัวก็ต้องแยกจากกันไป
แล้วตรงนั้นหลุดจากวังวนอันนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็การนี่แหละครับเขาเป็นห่วงผมมากครับเขาเป็นห่วงผม
อืม
ต่อให้หย่าร้างกันไปที่เลิกกันไปเขาก็ยังห่วง
มากเพราะว่า เขาก็ยังมาเข้ามาดูแลผมอยู่ ก็มีเขานี่แหละที่คอย เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็พาผมไป
ไปบำบัดอืม
รักษาไปบำบัด
ในตอนนั้นเราฤทธิ์เยอะไหมฮะเช่นอย่ามายุ่งกับกูนั่งกูไม่เป็นไร
โอ้เยอะแยะมาก
อืม
<laughs> ไปไม่ไปดีๆครับเขามาอุ้มไป
อ๋อเหรอแปะ
เขามาฉีดยาสลบไป
โอ
อ๋อเหรอ
ใช่
้ ไม่งั้นเอาไม่อยู่เหมือนกัน
ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ
แต่ก็ถือว่าต้องเป็นคนที่มีความรักแท้ให้จริงๆนะคะถึงอยากพยายามให้เราอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดให้ได้หลังจากการไปบำบัดปั๊บกลับมาเป็นเสกโลโซคนเดิมหรือยังคะ
โอ้ยกว่าจะกลับมาได้พี่นานมากนะ
กี่เดือนกี่ปี
ตอนแรกๆก็ไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้เพราะว่า มันขาดเหล้าเขาก็ห้ามดื่มยาเสพติดก็ใช้ไม่ได้ต้องขึ้นไปร้องเพลงอย่างเพียวๆเลยเนี่ยผมก็ไม่สามารถทำได้ดีกว่าเป็นปีเนี่ยกว่าจะได้
ตอนนั้นคิดไหมคะว่า เราจะต้องหยุดอาชีพนี้แต่เพียงเท่านี้
เคยคิดนะพี่เคยคิด
แต่มันคือชีวิตของเราทั้งชีวิตเลยนะ
เคย ใช่ครับพอเราคิดเรื่องนี้ปุ๊บเราก็บอกว่าฉันเกิดมาเพื่อฉันจะเป็นร็อกสตาร์เนี่ยฉันจะไปหยุดกับมันนี่มันไม่ใช่ที่นะก็ต้องดำเนินไปต่อครับแล้วก็ทุกคนที่ผมต้องดูแลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็ดีลูกน้องก็ดีแล้วก็พ่อแม่ต้องดำเนินต่อไปให้ได้
แต่สุดท้ายก็กลับมาได้
กลับมาได้ครับ
ก็น่าจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างดีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกในชีวิตคะ
ครับ <laughs> ต้องมีอันต้องเลิกกับคุณการไปอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือเหตุการณ์ไลฟ์มาราธอน
อืม
ใช่ครับพี่ใช่ครับตอนไลฟ์สดเนี่ย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นโรค rockstar syndrome เป็นไบโพล่าพี่
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับตอนนั้นนะเป็น mania แล้วตอนนี้เป็น depress นะครับเป็นกลับข้างกัน
อ๋อ
แต่ตอน
Mania คือมันจะ peak depress คือมันจะ drop
พีคสุดครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งอาการซึมเศร้าผมก็ยังเป็นอยู่
มันเกิดจากพิษของยาเสพติดไหมคะหรืออะไร
ผมว่ามีส่วนนะพี่เคยใช้อย่างมากเลยนะครับพอไม่ได้ใช้นี่มันก็ทำให้รู้สึกเราไม่สนุกสนานต้องบอกตรงนี้เลยว่ายาเสพติดนี่ห้ามเข้าใกล้เลยนะครับเพราะถ้าเอาไม่อยู่นี่เสียชีวิตนะครับแล้วก็
ค่ะ ในตอนนั้นมันเป็นเรื่องสารเคมีในสมองด้วย
ใช่ครับพี่ใช่ครับหมอก็บอกว่าฮอร์โมนเนี่ย
ค่ะ
ผิดแปลกไป